ดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพามาเมืองหมอกพี่น้อง หมอกบ้านเราก็มีไม่ต้องไปไกลถึงเขาค้อนะคะ โอ้ยตากันคือตกเตะๆนอนหัวแต่ตื่นอ้าวมันผู้ใดเยก <laughs> ว่าแต่เขาเจ้าของก็ตื่นหมอกเหมือนกัน นี่ นี่ใช่ล่ะใช่ล่ะมันเออว่าแต่เขาเขาเขาแต่ตื่นหมอก
ตื่นมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหัวจะออกมา
เออพุ่นน่ะขี่รถพาหมอกว่าสองหมองสามหมอง เป็นก่อนนี่ดีนะ
ท่านไหนกับตื่นนะครับเว้ย
อือๆนั่นนี่ก็ตื่นเออนั่นอ้าว
เอ้ยบอกแคนเอ้ย
เออตัว
เอาคลิปเลยตื่นหมอกตื่นหมอกมาแล้วตื่นหมอก
นี่เอาขึ้นแล้ววะ
เออเขาคือกันแหละว้าอ้า
สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแก้นแฟนหมอลำครับผมแม่งเกิดเหตุอะไรขึ้น
ว เกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนถึงจอดข้างทางแบบนี้อะ
ทำไมถึงจอด โอ้พี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศ
ผู้ใดเป็นหยัง
อ้าวลงมายัง
ฮะ มันเป็นหยัง
ไอ้ไอ้แล้วเจ้าจอดเขามาแต่ผู้ใดสดกันผู้ตกใจมาหมดเลย
โอ
เออตกใจเล้ย
ย
เอาผู้ใดเป็นอย่างคือได้เปิดไฟเปิดนั่น
เออ
เออ
สิบห้าองศาครับ
เบิ่ง
เวลา
เดี๋ยวรถติดตาม
เบิ้งรถได้แล้วเบิ้งรถได้แล้ว
รถติดตามจากหลัง
เออ
มันเป็นอีหยังมันอีหยังนี่
โอ้บันไดแท้มาไทยเอาวิวเนาะแต่ว่ามันงามอีหลีครั้บ
โอ ยหามึงเอ้ยไอ้แม่
บอกแล้วไปเอา แล้วไปเอามุมไกลไกลก็เขาแหมเอาเบิดสุคนนั่นแหม
เจ้ากันซัวข้างซัวตั้งแต่เจ้า ไอ้เจ้ากันซัวได้ใจอีหลีซัวแต่เตยล่าจะ
อื้อ
สวยมาก
มาซัวข่อยมาเด้อพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง งามแรงอีหลี
เตยล่าแม่
แต่ว่าฝั่งนี้มันย้อนแสงเนาะ
เดี๋ยวเตยล่าไอ้ข่อยกันซัว
นี่แม่ทางสิไหมสวยมากเลย
สิบห้าองศา
ติ
เตยล่าไอ้ข่อยกันซัวคักเด้
นี่
เป็นหยังอีกล่ะ
มันเหมือนอยู่ภาคเหนือเลยนะ
ข่อยเพลงเตยเจ้าของว่าแต่สิไปเตยว่าแต่สิไปลองยาง
มันมันมันเพียมุมนี่มุมสวยกว่า
แอนนั่นละ
บาดอยู่จักว่ายางบาดเขาสิแตกหยังดอก
แม่มุมข่อยบักยังงามพี่
มันมาเนี่ยมันมาเนี่ย
มุมนี่
เห็นมาเนี่ย
มีเกิดยังมามุม
มุมดี
เกิดอะไรขึ้น
มามามาเอาวงนี้เบิ่งมาเอาวงนี้เบิ่ง
โอ้
เออ
ย
นี่มันต้องพา มันต้องพาหญ้าเข้าไปเนี่ย
ก็เจ้าก็เลยจีตาตรงนี้หลังนี่แล้วรถเป็นรถผู้ใดเอามาออกกากากอยู่
ต้องพาหญ้าเข้าไปจริงๆดิ โอ้ย
ข่อยว่าแต่รถชนกันข่อยตกใจ
ว้ามุมนี้ไหม โอ้ไอ้
เดี๋ยว
แกไป
เกิดอะไรขึ้น
ไป ก้มเสือข้างแตนหน่อยปี้ใส่ปาก ก้มเสือ
โอ้ย
ก้มเสือข้างแตนหน่อย
บ้านเขาไทยดี ๆ ว่าเอา
เออเออทำไง
เดี๋ยวไทยวิว
เออ แล้วมันจั่งบ่ได้ฉีดยาก
ป้าพี่น้องครับ โอ
บ้านมีรถจะคัน้เอาเอาเอานี่รถแม่แก้ม
ยดูครับ วิว
รถบาวเอกนะครับ แล้วก็รถผู้ใดนี่
บ่าวเสี่ยม
รถไฟนี่
รถบาวเอกนั่นน่ะ
รถอ้ายเอก
โอ้รถไอเอก
โอ้
รถอ้ายเอกสองคัน
นี่
รถบริษัทครับ รถบริษัทเป็นต้นครับ
บ่เออ รถสำนักงาน รถสำนักงาน
รถสครับ
ว่าหนามองแม่ออกรถลูกน้องคนเดียวนี่ดิ
เออหัวหน้าวง
ปาดไม่น่าเชื่อว่าบ่าวเอกออกรถให้
ว่าหนาวว่า
ให้
ให้ลูกน้องเอารถประจำตำแหน่งแหม
ปาดได้คนเทียนเสยวะโอ้
เอ้าก็กูดิ
รถประจำตำแหน่ง
เอาบ่บ่ได้ดิตตลกไม่ก็ต้องออกให้ดิ
โอ้มันอาเพชรนนตุนถึงขั้นออกรถ ถึงขั้นออกรถให้พระเอก
ตตลกพร้อมเป็นตลกพร้อม
พระเอก
ตลก
จอดมาเอา
จอดว่าเอา
เออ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 
จอดว่าเอาไปจอดว่าเอา
เอาแม่ จอดมาเอา
แม่บอก
ว่าจอดไว้
เออ
บ่จอดว่า
ว่าจอดว่าจอด
ว่าจอดเหยียบวะเนี่ย
เอ้ยไอ้ต้น
ว่าเหลือ
เอ้ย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 
เออ ไม่ยังมันจอดเลยจอดเลยจอดเลยวะโอ้ใต้จอดหน่อยไปกองใจดีวะ
เอ
โอ้มีการดักทางกันอีกวะ
อ ก็ได้อยู่นะได้อยู่มาอีกบ่
มาอีกวะเอา มาอีกวะเอาเออเออ
มันไทยอยากคลองว่าภาษาเปียง
เกิดเหตุแล้วเกิดเหตุแล้วรถมาเอกเหยียบที่รักษา
โอ้ โอ้เจ็บจริงค่ะ
เหยียบเหยียบที่รักษา
โอ้ยยัง มาแล้วเก่งมาแล้ว
เกิดเหตุด่วนเกิดเหตุด่วน
เกิดเหตุอะไรขึ้นทำไมทุกคนถึงต้องหยุด
เออทำไมทุกคนถึงต้องหยุดแบบนี้
เกิด เกิดเหตุด่วนเกิดเหตุด่วน
ทุกคนถึงต้องหยุดใต้ตำด่าคุณเต้ย
คุณแล้ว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 คนอาเพชรนนตุนเห็นตุนแล้วคนอาเพชรนนตุน
หยุดนี่ ฮึดฮึดเบิ่งนะอันนี้คือจะเป็นช่องโลกหมุนเหรอเบิ่งช่วงแล้ว
เกิดเหตุด่วนเกิดเหตุด่วน
เพราะว่าเพราะว่าอยู่นิ่งบ่ได้เลยล่ะ
เกิดเหตุด่วนลงมาจากรถมาดูรถตัวเองก่อนตอนนี้
เอาเขาเจ้าจอดคือบ่มีผู้ใดลง
เอาเขาเจ้าจวนนี่เขาเจ้าลง
นั่นเด้เพิ่นถ่ายเอาวิวเด้
เย่
เกิดเหตุแล้วเกิดเหตุแล้ว
เป็นหยังอีกล่ะ
เกิดเหตุแล้ว
เป็นหยังอีก
รถมาเองเหยียบที่หลัง
แจกตำรวจให้เพิ่นมามึงเนี่ยทิ้งข้างๆไม่ใช่ไหนตอนนี้
โอ๊ย
เอาไปโรงพยาบาลด่วน
อยากขี้งักว่ะ
เออไปโรงพยาบาลด่วน
เอออย่าขิงคัก
งานประกันทำไมอ่ะเหยียบขี้ลังคากันทันใจออก
พากันโบกกันมาสั่นมาไม่รถไหม
อุ๊
เมื่อแต่ไม่ไปปอดขี้ลังคา
ย โอ๊ย
ยังขี่ลังขาก
ขิงคัก
พี่น้องครับ
ฟันเผอิญขี้ลังคา
เอ้ยฟังที่นี่วะ
ฮะ
เห็นบ่
เรียกออกก้อนปีใหม่ดิเมื่อปีนี้ออก
แม่นอยู่บ่
ตอนเดี๋ยวไทยเอาผิวเลยว่าลืมไทยเอา
หลังปีใหม่
ออกก่อนหรือออกหลัง
สุปีมันออกก่อนเลย
นี่นี่นี่ เอาเอากล้องลงต่ำๆแล้วก็หันไปหาพระอาทิตย์สวย
เอาติ
มันคือจังภาคเหนือนี่แหละ
ติ
ต่ำมากเลย
โอ้ยต้นเดียว
บ่แม่นหมอกลงต่ำ คนก็หมอบต่ำ
หมอก หมอกลงต่ำหมอกลงหมอกลงต่ำระดับหัวบ่เอง
อันนั้นมันเป็นอันนั้นมันหมอก
เอาเดี๋ยว
มันเหี่ยวเป็นน้ำแข็งเหี่ยวเป็น
ว่ากันเอาอยู่
เกิดปรากฏการณ์อย่าบ่เห็นครับแก
เหี่ยวเป็นน้ำแข็ง เอาซ้อน
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเด้อ
อ่อนส่วน
เอ้าเป็นไทยด่ากันเลย
อ่อนส่วนไหลอ่อน
ไอ้ระวังรถนะ
โอ๊ย
เดี๋ยวค้าเลยแหละเจ้าเด้
อ่อนส่วนไหลจนเหี่ยวหยอดมา
โอ้ยเดี๋ยว
ไปเถอะ
เอา
เอา
เจ้าปวดยังเลยดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผ่านหรอก
แม่ลุงอยู่หัน
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
เงาหยอดเงาหยอดกันมาอยู่แล้ว
จักจีละ
โอ้
เออให้มันตกกันแท่หน้า อันหัวสักอีเทียมลงผุนซะ
ไม่ใช่ว่าปวดเยอะดีต่อ ยี่ลีติ
อีหลี
เอา
เอาเดี๋ยวต้องถือก่อน
ไอ้คลิปความเสียงเจ้าความเสียงเลย เออความเสียง
ไอ้เจ๊ไปโอ้ยว่ะ
จุ๊บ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 
โอ้โอ้
พี่การเสียงโอ้ยสวยเลย
วิ่งยังอีนี่อ่ะ
เอา
เอาตายแล้วดิ
โอ้ความจริงกับพี่ตัวนี้เนาะ
ตายเลยเก็บบนโลกแล้วมาเลย
ใต้คลิปแล้ว
ก็เห็นกันก็ทำกันกันน้ำแข็ง
โอ้ยตาย
ตาย
โอ้
จังเหนียว
เอาซะซื่อ
จังเหนียวบนเหนียวแล้วอะพุ่งอะปิดเลยเมื่อกี้
เอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ววางคลิปแล้ว
โอ้ไทยทำจากของเดียว
ๆโอ๊ย
เอาเอาเอามาล่ำตีอย่างวะดิ
แอดมินแอดมินโอ้ยจอนี่อ่ะ
ว่าโอ้ว่ะ
เป็นบ้าแล้วเมา
เจอเจอหมวกทุกคันเลยวะ
เกิดเหตุแล้วเกิดเหตุแล้วเกิดเหตุ
นี่นั่นเหรอ
บอกเขาทำไม
ก็เรียน
เกิดเหตุแล้ว
เอาแล่นแล่นบ่มันยางน้ำดอก
บ่
เอาขึ้นรถบัสจะโดนเลย
จอดบ่จอดบ่เหลือ
เหยียบกี่ละค่ะ
ขี่ลังกา
ขี่ลังขากนี่แม่โอ้จะมาไปใส่ดอกขี่ลังขาก
ไม่ได้คนจอดน้ำห้องไหมเออว่ะตัวคนใดเรียว่ะ
อะหลีไปหยัง
เกิดเหตุอะไร
ไปขาชิด
ไทยไทยสวยดี
ไปหยังล่ะ
สวยมาก
ไอ้แซมแซม
เพื่อนเรียนการบัตรเออเก่งเลย
วัด
ยืนนี่แหละ
ไอ้ไอ้ไอ้ถ่ายรูป
เรื่องมามันหัวสะบัดใส่เนาะ
กินวัตติโวกับบอกทัวจัดตัว
โอ้ย
โอ้หลายคอนเทนต์เหลือเกินคุณปวดหัวจะเอาอะไร
โอ้เมีย
ไม่แต่เหตุการณ์อันอัพตัวตอนนี้วะผู้ใดในเมืองคิวตีเลยปวดหัวเลยบอกเลย
หลายเหตุการณ์วะ
จะเสียเอาอะไรก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง ต้องเบิ่งว่าสุคนเด้อเพราะว่ามันคนละมุมเอ้า
ยังรอยังรอ
มีไผมาอีกเปล่า
มีไปอีกว่าเอา
โอ้เอาจากลูกนะ เออยังรอมานะกล่องบริษัทมันเหรอครับพี่น้องครับกล่องบริษัทมันเป็นกล่องบริษัทมันเหรอครับทำงานกัน
ได้เดียวนะ
ทำงานเป็นทีมเลยวะ
ต้นตื่นเด็ดกล่องบริษัทมาแล้วครับ
เดี๋ยวมันมาแล้ววุ่นวุ่น
กล่องบริษัทเบิ่ง
แหลนมาแล้วแม่เกิดเหตุ
รถเขา
เกิดเหตุเนี่ย
รถเขาจิบุม
อีหยังอีกละ
เหนียวคือเขาเหนียวคือเขา
ไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
มีการรอเรียนอีกมีการรอเรียนเกิด
โอ้
แม่ลุง แม่ลุงอยุหัน
จะมาเถอะแม่ลูก
เอาจอดว่าเอาจอดว่าเอา
มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟน
โอ๊ย
โอ๊ย กูได้ละเสียงกูได้อะ
เป็นเงาแมวหันไหม
เราขึ้นน้ำมาหลอกหลอนกันครับพี่
มากับ
มี
เออ
ผู้ใดอ่ะ
อ้าว
มา
มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟน
ไปไปไปหนีหนีหนีไป
ขอเสียงหน่อยแล้ว
มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนดูรถด้วยนะครับเป็น
นี่งู
อ้าวพี่น้องครับ
สีรถบ่เอกให้แน่สีรถบ่เอกให้แน่
ฮะ
ไอ้บัสไอ้แซมสีรถบ่เอกให้แน่สี่สี่เฮ็ดหน้าแบบตกใจห้าสี่สามสองหนึ่ง
โอ้ยแอดมินแอดมินก็ลงไหม
เออ
แอดมินก็ลงน้ำมูไหม
อืม
การใส่
ออกตัวนี้แล้วมือดีมีตังค์
โอ้ย
ใส่ตัวพญากันใส่
เลยนะ
เอาพอกันคลิปครับ
ให้ความร่วมมือตัวนี้เด้อล่ะ
แอดมินถึงกับช็อก
มากับเสือไปเนี่ย
โอ้
ช็อกมึงหั่นล่ะ ตัวเราว่าแม่นตัวเราว่าแม่นเว้าเล่น
เกิดเย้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 
มันแล่นลงไปเหี่ยวอีหลีแหม
เย้จะบอกว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมแซมวิ่งลงทุ่งนาโดนของเหรอ
แซมโดนของกันดิ
แทบควบควบคุมตัวเองไม่อยู่ พี่น้องครับย่ายผมฝาก
แทบช็อกอยู่ดีๆแทบช็อกอยู่ดีๆ
พี่น้องย่ายบาทด้วยพี่น้องเด้อ ควบคุมตัวเองไม่อยู่แทบช็อกทั้งขาดทั้งเหลืออยู่เนี่ย
มันก็ยันออกไปสิตัวคนเขาว่าพอรถบ่เอกอันรถบ่เอกอย่าคิดมันขาดคอยได้ละ
พญานาคก่อนสิง พญานาคก่อนสิงเพิ่นไปสองขวดเหมือนกัน
เออ
พี่น้องแม่กับมาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอตกเข้าไปหลายๆเด้อรถบ่เอกเหยียบขี้เกียจมิลีโอเหยียบ
ครับครับพี่น้องครับ
โอ้ย
อ่ะพี่น้องที่ฝากพี่น้อง
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะฮะแม่นหยังนั่นฮะ
งานน้อง หนูหนูหนูพุก
รอแหน่
เออ
นอนนอนนอน